สวัสดีค่ะทุกคน มาทำนากัน บรรยากาศกลางทุ่งนา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน ใครไปเที่ยวไหนกันบ้าง เราอยู่นี่นะจ๊ะ ทุ่งนาซิตี้ ร้อนมากมาย ใครอยู่จังหวัดอะไรบ้าง คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ ร้อนไหม ร้อนไหม สุโขทัยร้อนมากจ้า แต่เรายังต้องทำนากันอยู่ มาจ้าทุกคน กลางนาซิตี้จ้ะ กลางนาซิตี้ วันหยุดใครทำนาบ้างมาเราบ้างเนี่ยจ้ะ วิวกลางนานะจ๊ะ เป็นไง วิวดี ร้อนดี ร้อนไหม อุบลครับจ้า ที่นี่สุโขทัยจ้า มีใครอยู่จังหวัดอะไรกันอีกบ้างเอ่ย คอมเมนต์ให้เราหน่อยนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะ ใครว่างๆ ถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เราอยู่ในจากกลางนาซิตี้ เราเป็นลูกชาวนา เป็นลูกชาวนา ใครเป็นชาวนาบ้าง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะจ๊ะ ใครทำงานอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะ เหนื่อยมาก ร้อนมาก ร้อนมากมายค่ะทุกคน ที่นั่นร้อนกันไหม ที่นี่ร้อนมาก ร้อนจนบอกไม่ถูก นั่งพักก่อนนะคะ ดำนาค่ะ ดำนา ใครดำนาเป็นบ้าง inbox มาเลยจ้า ร้อนไหม ที่นี่ร้อนมากเลย ร้อนจนบอกบ่ถูก 2 ทุ่ม เดี๋ยวจะไลฟ์ไปนะ เดี๋ยวจะไลฟ์นะจ๊ะ โอเค ถ้า กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยจ้า ร้อนมากเลย ทำนากันไหมทุกคน บรรยากาศนะจ๊ะ ท่ามกลางกลางนาของเรานั้น มีทั้งนก มีทั้งแดด ลมนิดๆ จ้า เดี๋ยว 2 ทุ่มมาไลฟ์อีกจ้า ร้อนมากร้อนมาย มีร่มจากรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ โอ้ยเหนื่อยร้อนมากเลย สวัสดีค่ะ มิตรคู่กายมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะจ๊ะ วันหยุดของเรานั้นเราก็ต้องอยู่ที่กลางนาซิตี้ ค่ะ ได้ค่ะ รอได้เลยค่ะ 2 ทุ่มจ้า แล้วเจอกัน วันนี้เราจะมาไลฟ์บรรยากาศกลางทุ่งนานะคะทุกคน ร้อนมากมาย แต่ดียังมีลมเดิน น้ำในนานั้นเริ่มร้อนแล้ว ร้อนมากๆ อย่างกับน้ำต้ม สงกรานต์ไปไหนไหม สงกรานต์นี่ไงคะทุกคน <laughs> อยู่นี่จ้ะ สงกรานต์อยู่นี่จ้ะ อยู่กลางนาซิตี้จ้ะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนกับใครเขาจ้ะ อยู่กลางนาซิตี้ ไปเที่ยวสงกรานต์ไหนกันคะ คอมเมนต์มาบอกได้นะ เราจะได้อิจฉา ผมไม่อยู่บ้านไม่ นี่ก็อยู่กลางนาจ้า ดำนาวนไปจ้า ดำนาวนไปจ้า ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย ตอนเย็นไม่ไปเที่ยวไหนกันเลยจ๊ะ ที่นี่เขาเล่นน้ำกันตอนเย็นกลางวันเขาไม่เล่นกัน โอ้ย ร้อนมากมาย กลางนาซิตี้ เหลืออีกเยอะเลยเรา คอมเมนต์มาพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้นะ กลางนาซิตี้ ผมพิมพ์ผิดผมอยู่บ้าน จ้า บ้านผมร้อนมาก ที่นี่ก็ร้อนมากจ้าทุกคน โคตรของโคตรร้อน ร้อนประล่ำประเหลือ น้ำที่เอามากินในกลางนาซิตี้นั้น โคตรร้อน น้ำเราเป็นไงวะ หาน้ำก่อน ร้อน ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ น้ำคุณภาพ คุณภาพชีวิต น้ำดื่ม จากประปา น้ำอุ่นมาก น้ำอุ่นมากเกินไป มันร้อนแห้งๆ อีสานร้อนกันก็ สุโขทัยร้อนหลายๆ ร้อนจริงๆ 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 มันทำไมได้ร้อนขนาดนี้ 5 โมงเช้าแล้ว มันคงร้อนอีกนานเลยใช่ไหม ไม่ไหวปวดหลัง พูดกลางได้ไหมครับ ภาษา <laughs> พูดภาษา เราเป็นคนสุโขทัยจ้า พูดกลางก็ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่จ้ะ มันจะเหน่อๆหน่อยจ้ะ จะออกสุพรรณก็ไม่สุพรรณจ้ะ พูดกลาง สำเนียงออกภาคกลางงี้เหรอ พูดไม่ค่อยได้จ้ะ พูดได้แต่ภาษาแบบนี้นะจ้ะ ภาษาสุโขทัยจ้ะ ครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ นั่งเป็นเพื่อนกัน มาคุยเป็นเพื่อนกันจ้ะ กลางนาซิตี้มันร้อนมาก ร้อน ลำบากไหมครับ ดูสิคะลำบากไหม ดูความร้อนนะคะทุกคนดูไหนเลย โอ้ย ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ